สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันกับครูปูเป้อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยกันค่ะ
Coule à l'eau, lâche le marteau, arrête de t'en prendre à moi. Je me demande pourquoi j'ai tellement du mal à décrocher.
ปัจจุบันเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ซึ่งการใช้เทคโนโลยีนั้นเราจะรู้วิธีการใช้เทคโนโลยีอย่างไรให้ปลอดภัยจากภัยคุกคามต่างๆ ซึ่งเข้ามาอย่างหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต ไอแพด โทรทัศน์ เป็นต้นค่ะ จากภาพจะเห็นได้ว่าสื่อโซเชียลต่างๆเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากมายและหลากหลายช่องทาง แต่ที่เราคุ้นเคยกันดีก็จะเป็น Instagram Facebook Twitter YouTube Google และอื่นๆค่ะ โดยเทคโนโลยีเข้ามาหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต ไอแพด สมาร์ทโฟน โทรศัพท์มือถือ หรือแม้กระทั่งโทรทัศน์ กล้องถ่ายภาพ เป็นต้นค่ะ แล้วการใช้เทคโนโลยีอย่างไรกัน จะเป็นการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย จากภาพจะเห็นได้ว่ามีโจรกำลังขโมยข้อมูลผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้องและปลอดภัยนั้น มีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง อย่าเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเลขรหัสบัตรประจำตัวประชาชน รหัสบัตร เอ ที เอ็ม รหัสผ่านโทรศัพท์ ข้อมูลส่วนตัว เช่น วันเดือนปีเกิดค่ะ
C'est pas fini.
ทักษะในการรักษาข้อมูลส่วนตัวก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ หนึ่ง ไม่ควรตั้งรหัสผ่านของบัญชีใช้งานที่ง่ายเกินไป สอง ตั้งรหัสผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนอยู่เสมอ สาม แชร์ข้อมูลส่วนตัวในสื่อโซเชียลมีเดียอย่างระมัดระวัง สี่ ใส่ใจกับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว ระมัดระวังในการเปิดเผยชื่อและที่ตั้ง และปฏิเสธแอปที่พยายามจะเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราค่ะ ห้า อย่าใช้ Wi-Fi สาธารณะเมื่อต้องการกรอกข้อมูลส่วนตัว เช่น ออนไลน์ช้อปปิ้ง หรือธุรกรรมธนาคาร หรือการลงทะเบียนในสื่อสังคมออนไลน์ และ หก รู้เท่าทันภัยคุกคามทางอินเทอร์เน็ตค่ะ นอกจากนี้การใช้สื่อโซเชียลมีเดียใช้อย่างไรกันไว้ดีกว่าแก้ โดยการไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญ ไม่โพสต์บอกว่าอยู่ที่ไหนก็คือการเช็คอินนั่นเองค่ะ และไม่รับแอดจากคนที่ไม่รู้จักคนแปลกหน้าต่างๆนะคะ อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆ ในโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆค่ะ จากเว็บหลอกลวงต่างๆ เว็บไซต์ปลอม ซึ่งจะหลอกล่อความสนใจของเราด้วยเงิน ทอง โทรศัพท์มือถือ หรือของมีค่าต่างๆค่ะ สรุปการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย ได้แก่ อย่าเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ระมัดระวังการเช็คอิน ใส่ใจกับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวหรือรหัสผ่านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรหัสผ่านโทรศัพท์มือถือ รหัสผ่านเข้าระบบ Facebook รหัสผ่านเข้าระบบบัญชี Google หรือรหัสผ่าน เอ ที เอ็ม เป็นต้นค่ะ ไม่โพสต์รูปที่ไม่เหมาะสม รับฟังข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณ และคิดก่อนแชร์ข้อมูลทุกครั้งนะคะ
Moi j'en peux plus, basta. On coule à l'eau, lâche le marteau.
และนอกจากนี้เมื่อเราถูกคุกคาม ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามนะคะ หากเราต้องการความช่วยเหลือ หนึ่ง ควรขอความช่วยเหลือจากครูหรือผู้ปกครอง สอง หาความรู้จากอินเทอร์เน็ตและเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือค่ะ สาม ถามผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ และ สี่ ขอความช่วยเหลือจากศูนย์บริการค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน รู้แล้วอย่าลืมปฏิบัติตามกันนะคะ เพื่อการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยของเรา วันนี้ครูปูเป้ต้องลาพวกเราไปก่อน สวัสดีค่ะ
C'est comme si je me mutilais.